สวัสดีครับนาย ตอนนี้นะครับเราอยู่ช่อง YouTube พันเอกพันโท พี เค Channel นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าค่ายนะครับ ค่ายของสวนภูรีสอร์ทค่ายพอหลักบุญ ค่ายชอไทยเศษอพิมลศรี หนุ่ยกาแฟโบราณสิทธินายกโกท่าทรายครับนี่ครับก็เป็น บรรยากาศที่หน้าค่าย พี เค นะครับ มาแล้วบอก
อ้าวสลึกดีแท้
มวยผีบาทนั่นนี่ เออว่าแม่นเลิกมวยแล้ว
โอ้ย
คือว่าเลิกมวยเดี๋ยวนี้
เลิกยังไงเดี๋ยวนี้ แปดแสนยังไม่ได้ประกาศ
เห็นร่ำเห็นรวยเห็นไปเที่ยวหลีปงหลีเป๊ะหลีเป๊ะเออฮะ
อยู่ดีกินสบาย
อยู่ดีกินสบายกับแม่นแปดแสนเล็กนี่ละเออ
บ้านผมพี่ลีเป๊ะ
ฮะ
สตูล
บ้านบ้านเองใช่ไหม
ครับเมาเมาดิบเมืองไทยเขาเรียกเมาดิบเมาดิบ
ฮะ เมาดิบเหรอ
เมาดิบ
อะไรวะเมาดิบ
เมาดิบ
เมาลิฟ
โอ้ย
ฮะ
เมาลิฟเมืองไทย
บัดดอกอีหลีว่ะ
โอ้ยก็บ่รู้จัก
รู้เรื่องรู้เล่าอย่างเลย
บ่รู้จักเร็ว
อ๋อมันเป็นเกาะเป็นเกาะที่สวยนะ
ครับ
สวยดิน้องแมว
เออเกาะที่สวยมากเลยแหละ
แบบสวยเลย ใช่
เสร็จไหม
เขาไม่รู้จักไง
บ่แม่นไหนคือไหนคือว่าแปดแสนเลิกเลิกเลิกมวย
เจ้า เดินไปไหนอ่ะ
เลิกมวยเลิกมวยไปเกาะเมียกินวันนี้วะ
อย่าปากเป็นไร ปากเป็นไร
โอ้
เมียก็ไม่มีให้จะเกาะ
ใช่
อะไรอะไรนะ
ถามว่ามันมีเมียกี่คน
มันมีเมียกี่คน
ถามว่ามันมีเมียกี่คน
แปดแสนเล็ก
ถามตัวเองว่ามีเมียกี่คน
แปดแสนเล็กมีเมียกี่คน
โดนพูดปุ๊บวิ่งหนีไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาถามพี่ถามจริงมีเมียคนแปดแสน
ผมเป็นอิสลามนะ
ฮะ
ผมเป็นอิสลามนะ
มีได้หลายคนเนาะอิสลามเนาะ
สี่คน
คลิปยังไหนดูดู เออก็กลับมาสู่ต่อเนาะ
สู้ดิสู้ดิ
ยังสู่อยู่บอกแฟนคลับ เอฟ ซีหน่อย
ยังสู้อยู่ มาสู้ยังไงอ่ะ
นี่ครับ เออบ่สู่ได้จังไหนบ้านเฮามันแรง
ว้าย
ยังสู่อยู่เก่าเนาะ
เขาไม่สู้เออเห็นหน้ากันแล้ว
เออเมื่อไรจะเกิดสักทีเนี่ย
ฮะ
เมื่อไรจะเกิดสักที
รอกรุงไทยอยู่
เออเป็นบรรยากาศที่ค่าย พี เค นะครับเป็นเจ้า อี ซี ครับ
เอ้ยแม่คิดว่ายังไม่มา
อันนี้ก็เป็นยามีนนะครับยามีนนี่ก็ใส่กางเกงพอโกโก้นะครับแล้วก็ใส่นวมมานะครับมวยไม่ซ้อมนะครับยามีนนะครับ
เอาเอาตรงเอาตรง
เอาทรงก่อนนะครับยามีนก็ถอดเหล็กดัดฟันแล้วเรียบร้อยนะครับเออยามีน
เลิกเลยครับ
พี่โลดครับ ซ้อมยังเนี่ยซ้อมยังน้องชาย
ซ้อมแล้วพี่ซ้อมแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้วนะ
วิ่งแล้ว
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งโดดเชือกแล้วเตะเป้าเดี๋ยวเตะเป้าก่อน
วิ่งโดดเชือกแล้ว ก็ค่อยๆทำร่างกายไปโอ้ยไม่ใช่นะ
เตะเตะเป้าสักห้ายกก่อน
เออเราหยุดโอ้ไปหลายปีอ่ะใช่ป่ะเออมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะเออครับก็เป็นน้องยามีนะครับก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ เอ บรรยากาศที่ค่ายพีเคนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าโชคเพิงฤทธิ์นะครับสวัสดีครับเจ้าปิ๊กนะครับถ้าไม่ลดน้ำหนักวันนี้พี่จะพี่ว่าจะชวนมึงไปเตะบอลด้วยเนี่ยอยากเห็นฝีตีนเว้ย
นะ
อยากเห็นฝีตีนนะ
เตโบเป็น
ฮะ
เตโบเป็น
พอดูแล้วเขาว่าตัวตัวเต็งเนาะตัวเต็งพอรักบุญเนาะ เออ นะต่อยวันไหนน้องชาย
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสนะครับโอ้โหก็ฝากเชียร์นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ปังตอพอหลักบุญนะครับ ใช้ชื่อปังตอเนาะ ชิงแชมป์ดีกว่า
ชิงแชมป์ร้อยสิบแปดครับ
ชิงชิงแชมป์มาใครเนี่ย
ชิงแชมป์กับเจเจอพิมลศรีครับ
โอ้โหเจเจอพิมลศรีช่วงนี้น้องมันก็สดขึ้นมานะเคยชกกันไหมในอดีตน้องชาย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับ ก็ฝากเชียร์นะครับ พอหลักบุญพีเคแสนชัยนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ วันพฤหัสนี้เนาะ ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นคู่เอกในรายการครับถ่ายทอดทางช่อง ทูนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ค่ายมวย พี เค นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ค่าย พี เค นะครับ โอ้คึกคักเหมือนเดิมครับวันจันทร์กลับเข้ามาค่ายแล้ว นักมวยก็ไปวิ่งมานะครับ นักมวยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ